ขั้นตอนสำคัญก่อนการพบแพทย์ที่คนไข้ทุกคนต้องเข้ารับบริการ วัดความดัน
បសហតឆេម
ตรวจเลือด
จามเชม
ชั่งน้ำหนัก
គីអាយ៉ាញ
จำได้หรือยังครับ วัดความดัน ตรวจเลือด ชั่งน้ำหนัก ต้องพูดว่า
បសហតឆេម
จามเชม
គីអាយ៉ាញ
បសហតឆេម
จามเชม
គីអាយ៉ាញ
ฟังย้ำอีกครั้งนะครับ
បសហតឆេម
จามเชม
គីអាយ៉ាញ
มาถึงคำศัพท์ที่ต้องใช้พูดเพื่อซักถามเมื่อตรวจภายใน
អាចារ្យឈិមបពៅជីមកតទីឈិមចាហេក្លែង
แล้วคุณมีสามีหรือยังครับ
ចា
จำได้หรือยังครับ ประจำเดือนตกขาวและสามี ต้องพูดว่า
ឈិមពពៅជីឈិមចាហេក្លែងតលហយាយឈិមពពៅជីឈិមចាហេក្លែងតលហយាយ
ฟังย้ำอีกครั้งนะครับ
ឈិមពពៅជីឈិមចាហេក្លែងតលហយាយ
สิ่งแรกที่แรงงานต่างด้าวมักทำประจำนั่นคือการตรวจปัสสาวะ
ผลตรวจปัสสาวะของคุณออกมาแล้วนะคะ
ចំលនំក៏ឆេញឆាកកភើញមួបសាក៏យ៉ាតាច់
ยินดีด้วยนะคะ เป็นคุณแม่แล้วดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีๆนะคะ
จำได้หรือยังครับคำศัพท์ที่เกี่ยวกับการตรวจปัสสาวะ ต้องพูดว่า
ចំលនំហើយភើញក៏យ៉ាតាច់ចំលនំហើយភើញក៏យ៉ាតាច់
ฟังย้ำอีกครั้งนะครับ
ចំលនំហើយភើញក៏យ៉ាតាច់
ถ้าเจอสถานการณ์แบบนี้ต้องใช้คำว่าอะไรบ้าง ไปชมกันครับ
อาการเป็นยังไงบ้างครับ
ណែអាមនុស្សតមនរៈបើញលេអាលេអាកដាចអត់តទីបើញលេហបាក់មករៈ
เอ๊ะ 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 แต่ถ้าเกิดคนไข้มีอาการท้องผูกล่ะครับ
อ้าว เป็นอะไรมาอีกแล้วครับ
ណែឆើចហ្មងនោះតមនរៈអាហុយដៃហ៊ុតែត
จำได้หรือยังครับคำศัพท์ที่เกี่ยวกับการขับถ่าย ต้องพูดว่า
សោភ័យណែអាណែអាមជាតបើញប៉ោសោភ័យហ៊ុតែតសោភ័យណែ អាណែអាមជាតប៉ញប៉ោសោភ័យហ៊ុតែត
ฟังย้ำอีกครั้งนะครับ
សោភ័យណែអាណែអាមជាតប៉ញប៉ោសោភ័យហ៊ុតែត។